จากกรณีที่องค์การเภสัชกรรมแถลงว่าจะแจ้งความเอาผิดนายลอยชุนพงทองและนายแพทย์บุญวนาสินประธานกรรมการบริษัทธนบุรีเฮลท์แคร์กรุ๊ปจำกัดมหาชนในข้อหาหมิ่นประมาทกรณีกล่าวหาองค์การเภสัชกรรมปมจัดซื้อจัดหาวัคซีนโมเดอร์นาต่อมานายแพทย์บุญได้ท้าทายให้ฟ้องได้เลยโดยบอกว่าหากมีการฟ้องจะได้นำข้อมูลมาเปิดเผยในศาลเกี่ยวกับรายละเอียดการจัดซื้อวัคซีนเพราะตามกฎหมายเขามีสิทธิ์ที่จะไม่เปิดเผยแต่ถ้าเขาฟ้องผมแล้วศาลสั่งเขาก็ต้องเอาตัวเลขทั้งหมดมาเปิดดูเราจะได้รู้รายการอื่นๆด้วยรู้จำนวนเงินด้วยประชาชนจะได้เห็นข้อมูลจริงๆหลังเรื่องนี้ถูกเผยแพร่ออกไปโลกออนไลน์ได้แห่ติดแฮชแท็ก saveหมอบุญจนติดเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับที่ห้าก่อนจะพุ่งขึ้นเป็นอันดับหนึ่งอย่างรวดเร็วโดยชาวเน็ตต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นจำนวนมากเช่นฟาดเลยครับเป็นกำลังใจให้คุณหมออยากรู้ความจริงเหมือนกันบางข้อความก็ระบุว่าหมอบุญเขาแค่สงสัยและตั้งคำถามแต่ก็เอาเลยฟ้องเลยจะได้รู้ความจริงกันเอาเอกสารมาเปิดในศาลกันเลยจะได้รู้อะไรจริงอะไรไม่จริงขณะที่เพจองค์การเภสัชกรรมหลังจากได้ออกแถลงการดังกล่าวก็มีชาวเน็ตเข้าไปแสดงความคิดเห็นเรียกว่าทัวร์ลงกันเลยทีเดียวต่อมาก็ได้ปิดการแสดงความคิดเห็นแต่ชาวเน็ตก็ได้ใช้วิธีแชร์ไปถล่มกันต่อ
ดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube มติชนทีวีโดยการสแกน คิว อาร์ Code ด้วยนะครับ